สวัสดีค่ะ วันนี้จีนะคะจะมาให้เทคนิคนะคะ วิธีที่จะทำให้คุณนะเข้าใจลูกค้ามากขึ้นนะคะว่าลูกค้าต้องการอะไรนะคะ มันจะมีในหลาย ๆ ครั้งแหละในบ่อยครั้งที่ บางทีเราหาความต้องการของลูกค้าไม่เจอ แล้วเราก็ไม่สามารถเสนอให้กับลูกค้าได้นะคะ ตรงนี้ใช้ได้ทั้งกับลูกค้าเซลล์ที่ไปเจอลูกค้าหน้าร้านนะ หรือว่าเซลล์ที่เป็น call center นะคะ ก็วิธีการนะคะก็คือว่าวิธีที่เราจะรู้ว่าลูกเราลูกค้าต้องการอะไรบางทีเขาเข้ามาเขาก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรนะ ข้อที่หนึ่งก็คือว่าเราจะต้องถามเขาตรงๆนะคะ ก็คือถามเขาไปตรงๆเลยว่า สมมติสมมติว่าเป็นเซลล์ขายคอร์สความงามแล้วกัน แล้วก็ถามว่าสนใจเป็นคอร์สตัวไหนคะ มีปัญหาผิวในด้านไหนคะ ลงลึกไปเลยนะ เช่นสนใจเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำหรือเปล่าคะ หรือว่าเน้นเราต้องดูในช่วงวัยของลูกค้าด้วย เช่น ถ้าลูกค้าเขาเอจมาแล้ว คือเขาอายุเยอะอย่างเงี้ย เราจะเอ่อเขาเรียกอะไรบางทีเขาก็มองหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่าหย่อนคล้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยแน่นอนเขาอยากได้หน้าใสผิวใสหน้าเรียวยกกระชับนะคะ แล้วก็อาจจะเสนอขายเป็นพวกเอ่อ เอ่อ ไฮฟูหรือว่าร้อยไหมหรือว่าโบท็อกซ์อะไรแบบนี้คือเราก็ต้องต้องถามเขาเลยถามตรงๆเพื่อควานหาสิ่งที่ลูกค้าต้องการก่อนนะคะ แต่จะไม่ไม่ได้เป็นลักษณะถามเหมือน พนักงานในห้างทั่วไปนะที่แบบถามว่าถามได้นะคะถามได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยคือลักษณะการถามแบบนี้นะคะมันเป็นการถามที่ลูกค้าหนีอ่ะเออลูกค้าเขาจะ เขาจะหนีเพราะอย่างสมมติจีดูของเงี้ยมีเซลล์มาเดินตามเงี้ยค่ะจีก็จะบอกเลยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนค่ะหรือว่าถามได้นะคะแล้วมาเดินจี้อย่างเงี้ยเราก็จะไม่อยากดูแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเวลาที่เราดูของนะคะเราต้องการความเป็นอิสระนะเราต้องการสเปซเราดูลูกค้าได้แต่เราอาจจะยืนอยู่ในระยะห่างสักสองเมตรก็ได้ค่ะแล้วเหมือนกับถ้าลูกค้าเรียกหาหรือต้องการอะไรเพิ่มเดี๋ยวเขาจะมองหาเราเองนะคะหน้าที่ของนักขายคือ สนใจตัวไหนสอบถามได้นะคะหนูจะยืนอยู่บริเวณตรงนี้นะคะสอบถามได้ค่ะคุณพี่เชิญชมได้ค่ะอย่างนี้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะคะไม่ต้องแบบไปยืนหรือว่าไปไปจี้ลูกค้ามากนักนะคะให้ลูกค้าเขามีสเปซเนาะข้อที่สองพอเราถามตรงๆเสร็จปุ๊บเนี่ยต่อจากข้อเมื่อกี้เลยก็คือว่าเราต้องลงลึกนะคะลงลึกในรายละเอียดว่า ลูกค้าตอนนี้เขาอ่ะพอบอกว่าถ้าอันนี้คือในกรณีที่เขาเข้ามาแล้วนะสนใจแล้วนะคะเราก็ลงลึกในรายละเอียดว่าเอ่ออย่างสมมติลูกค้าเป็นวัยรุ่นเงี้ยก็พี่คะหนูเอ่อพอดีหนูรู้สึกว่าหนูมีแก้มค่ะหนูอยากให้หน้ามันเล็กๆลงหน่อยแล้วก็รูขุมขนมันค่อนข้างกว้างเงี้ยอยากให้มันกระชับเราก็ถามอีกเราคือเขาเรียกอะไรเราก็ต้องถามก่อนว่าอ่าลูกค้าเคยร้อยไหมมาแล้วหรือเปล่าหรือว่าเคยเอ่อฉีดโบท็อกมาไหม หรือว่าเนี่ยเราแล้วเราค่อยเสนอไปอย่างเงี้ยค่ะคือเอางี้ลูกค้าเขาอาจจะไม่พูดตรงๆหรอกแต่เราจะต้องมีวิธีการถามว่า สนใจคอร์สหน้าเล็กหน้าใสไหมคะอ่ะแล้วเราดูท่าทีเขาว่าเขาถ้าเขารับฟังเนี่ยเราค่อยเสนอต่อนะคะนักขายหลายๆคนนะจะเป็นลักษณะเหมือนยิงรัวๆๆๆเข้าไปอ่ะซึ่งในระหว่างนั้นลูกค้ามีหลายแบบไงคะบางคนเขาต้องพิจารณาอย่างพินิจพิเคราะห์อ่ะคือเขาจะตัดสินใจช้าเขาคิดช้านิดนึงเพราะฉะนั้นนะคุณต้องเว้นระยะให้เขาตัดสินใจก่อนนะคะอย่าเพิ่งแบบรัวอัดเข้าไปทีเดียวนะคะเราต้องพอเนี่ยพอถามลงลึกปุ๊บเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับข้อสามคือฟังเยอะๆ พอถามเสร็จพอลูกค้าพูดมาฟังเยอะๆว่าเออพี่คะหน้าหนูมีปัญหาจะกระจุดด่างดำแล้วก็หนูเคยไปฉีดโบท็อกซ์ที่เก่ามาแล้วมันไม่ลงค่ะเนี่ย เราจะฟังจับได้เลยว่าเขามีความกังวลว่าถ้าเขาเคยฉีดที่เก่าไม่ลงแปลว่าเขาก็ต้องกังวลว่ามาฉีดที่เราอ่ะแล้วจะลงไหมเนี่ยเราต้องเตรียมคำเป็นเซลล์เราต้องเตรียมคำตอบไว้ในใจเลยนะคะว่าโอเคเราจะมาแก้ไขปัญหาข้อนี้ให้เขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอลูกค้าพูดพรั่งพรูมาเนี่ยเราจะเลสประเด็นที่เขาเกิดข้อกังขาในใจสัก สองสาม ข้อปุ๊บแล้วเราตอบค่ะหน้าที่ของนักขายจริงๆไม่มีอะไรเลยนะพอฟังเยอะๆพอเข้าใจลูกค้ามากขึ้นน่ะแล้วเราค่อยบอกว่าสินค้าของเรามันโซฟปัญหาเขาได้ยังไงนะคะอะอย่างเมื่อกี้กรณีน้องก็มาบอกว่า เขาเคยไปฉีดโบท็อกที่เก่ามาแล้วแต่มันไม่ลงเพราะฉะนั้นเราก็บอกเลยว่าอ่าเราก็อาจจะไม่ mention ไม่ไม่ไม่ไปว่าคลินิกเก่าแต่เราอาจจะยกตัวอย่างว่าเราอธิบายให้เขาฟังว่าอ่าพี่ไม่แน่ใจว่าของที่เก่าเนี่ยฉีดยี่ห้ออะไรคะอ่ะถ้าน้องเขาไม่แน่ใจเราก็บอกเลยว่าของที่พี่เนี่ยเป็น Neuronox นะมาจากอเมริกานะคะของอันนี้ไม่ได้เราไม่ได้ผสมน้ำเกลือเราไม่ได้ dilute น้ำเกลือเข้าไปนะแบบเราใส่ในปริมาณที่น้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นยาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอารีวิวให้เขาดูเลยว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาฉีดเนี่ยค่อนข้างลงแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นถ้ามาสองคนเหลือ สามพันห้าร้อย บาทอะไรก็ว่าไปนะคะหรือถ้าจะจ่ายในสมมติถ้าเรามีโปรโมชั่นเราก็แทรกไปเลยว่าหรือจะจ่ายในราคา ห้าพันห้าร้อย ก็ได้แล้วแถมเมโสหน้าใสให้ด้วยฉีดตรงแก้มมันช่วยในเรื่องของอะไรเราก็ค่อยเสริมไปคือเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะในการตอบโจทย์ลูกค้าว่ามันช่วยเขาได้ยังไงนะคะ พอพอเข้าใจใช่ไหมคะที่จียกตัวอย่างให้ฟังนะมันจะประมาณนี้คือเราต้อง หนึ่งนะเข้าใจลูกค้าคือหนึ่งถามตรงๆก่อนนะถามตรงๆแล้วถ้าเขายังไม่ค่อยเออเขาเขาเขายิงค่อยๆตอบออกมาอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่สนใจเขาไม่ตอบเราก็ปล่อยผ่านนะคะคือบางทีลูกค้าบางคนไม่ต้องการให้ disturb มากต้องให้ disturb คือรบกวนนะไม่ต้องการให้รบกวนมากเพราะฉะนั้นต้องให้ space เขาในการที่เขาดูเขาอะไรของเขาเองก่อนแล้วถ้าเขามีคำถามเขาจะถามเราเองนะคะพอเขาถามเราปุ๊บเราค่อยลงลึกพอลงลึกเสร็จค่อยฟังเยอะๆเพื่อเข้าใจเขามากขึ้นค่ะเนาะหวังว่าจะเข้าใจเทคนิคตัวนี้สั้นๆง่ายๆนะคะแล้วเอาไปลองใช้ได้นะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จีด้วยนะคะแล้วมีเทคนิคดีๆใหม่มามอบให้วันหน้าพบกันค่ะสวัสดีค่ะ